เป็นจั่งใดสาวโมสาวพลมาได้บ่
ไอ้ไอ้ไอ้ มาแล้ว
อ่ะเมื่อวานนี้เพิ่นบ่ได้อยู่เรือนบ่เมื่อวาน
เห็นว่าเมื่อวานนี่ออกออกไป
ออกไปนอกอืม
แต่ว่าเพิ่นหากับเขามานี่บ่ได้จั่งใดก็บ่เห็นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้สู่เที่ยวทางนี้มันมีกะลุกนะเพิ่นก็เลยเที่ยวทางนั้น
อืม โอ้ไปสอดพุ้นบ่ได้ผ่านทางเจ้า
ก็เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปเพราะว่าอันนี้ก็บังเด้ซะป่ามันบังเด้แนมเองได้บ่เห็นกัน
อืม <laughs> ก็เลยบ่เห็นหยังเออ
แม่นก็เลยบ่ฮู้เลยนะ
เออเอ้าแม่นดีบ่ซะอันได้ยินข่าวว่าอันอิหยังก็มีผู้ชายคนใดคนหนึ่งอันอยากได้เพิ่นไปเฮ็ดเมียน่ะ
ก็หาก็ได้ยินเมื่อวานนี่แล้ว <laughs> ก็ได้ยินเมื่อวานนี่แล้วนะ
อื ม คนอยู่บ้านโพนสิมนี้
แม่น
อื
อยู่บ้านเพิ่นสิ
ม ครับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวนวลสายลุยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาพอสาวนวลวันนี้เนาะทางสาวนวลก็สิเข้าไปถามทางสาวคนพี่น้องเอ้ยอ่าเรื่องสาวโมหั่นล่ะเนาะคือได้ยินข่าวว่ามีผู้บ่าวคนหนึ่งอยากมาขอทางสาวโมเนาะอ่า และก็คือว่าผู้ว่าคนนั้นน่ะอยู่บ้านโพนซิมนี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็รายละเอียดก็ต้องมาถามทางเอื้อยสาวโมเบิ่งเนาะโดยอ่ะวันนี้ก็มาโอมมาลมมาดินำสาวพลเพิ่นคือเก้าพ่อพี่น้องเอ้ยเบะมาทางนี้ก็เลยเบะมาหาทางสาวพลเพิ่นเนาะอ่าจังใดคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาลุ้นมาชมน้ำกันพ่อพี่น้องเอ้ยโดยอ่าจ้ะ
พี่เอาส่งอีเหล็ไปแส่ได้ไหม
อ่ะ
แส่
มาหาสาวพลเพิ่นพี่น้องเอ้ยมานี่อ่ะสบายดี
สบายดี
อ่ะสบายดี เป็นอะไรพวกละ
มันบ่สบายปานใด
โอ้ยเนาะ <laughs> แน
โอ้สบาย่ดีเพิ่นบินไปได้พุ่น
น <laughs> บ่เนาะล่ะสบายดีอยู่เนาะ
สบายดีเพิ่น สบายดีบ่
อื
เออสบายดีเนาะ
มอ่ะสบายดีอ่ะทุจ้าทุจ้าเด้ออ่ะทุจ้าเด้อ
สบายดีเฮ็ดอะไรสบายดี ตู้
ฉลาดเด้ยนี่ฮัน <laughs> เอาเอื้อยได้ซะอ่ะสบายดี
สบายดี
เออเห็นบ่น้องเจ้าเกิบหลังหูจักสบายดีด่ะ
พี่ได้สบายดีพี่ได้สบายดี
เนาะล่ะ <laughs> อันนี้นั่นห้องรำทำเพลงบ่ฮะโอ
โอ้เมื่อ้กี้นี่ก็ห้อง
ลำทำเพลง
ห้องไห้จนเมื่อยห้องไห้เลย
อืมจักมื้อแล้วบ่สำบาย
มันบ่อยู่ สองมื้อสามมื้อแล้วนี่หักอันสอแห้งกับเมื่อวานนี่กับมื้อนี้แหละหากะเช้านี่
อืม อืม
เบอร์ยัง
ได้แต่ตายังเปียกเลยนะ
เบอร์เบอร์
ตายังเปียกอยู่
เจ็บแกพี่เจ้าเจ้า
บ่สำบายเล็กน้อยเป็นไข้หลายหลายช่วงนี้เออสุจ้าว่าจ้ะ นะ <laughs> พวมหูเด้พวมเฮียนเด้ฮะ สอนอะไรก็ได้ในนั่นเด้ฮะฮะฮะ <laughs> อ่าน <laughs> แพงบ่ล่ะน้องแพงบ่ ฮะ แพงอยู่บ่น้องน่ะ ฮะ อืมหานหานฟ้อนเลย
หายใจหายใจทางปากเด้สนวน
เอ อหันใจบ่ออกโอ้โอ้โอ้ ข่อยย้านอันนั่นเด้อไข้หวัดเด้อไข้หวัดใหญ่คือเพิ่นว่านะข่อยเมื่อคืนนี่นั่น ข่อยก็รู้สึกปวดปวดหัว นอนจักพักหนึ่งบาดอันนี้ตันเด้ จมูกเฮานี่ตันหันใจบ่ออกอันนี้ไอเลย
เนี่ย กลางคืนน่ะไอไอไอแบบอัน
โอ
คล้ายๆแบบคือเป็น้ตาเจ็บคอนะสนวน
ตาลำบากเนาะเด็กน้อย
อันนี้ได้ไง
มันอันนั้นเด้หัวลมออกเด้อากาศมันเปลี่ยนแปลง อากาศเปลี่ยนแปลงเลย อืมน้ำตาย้อยแยงแยงอยู่
ตาเปียกอยู่ตลอด
ระวังได้ปลาดุกบ่ได้ได้แบบ ค่ำๆกลางคืนดึกดื่นมาแล้ว
โอ้ยลูกมากินยา
ยาน้ำบ่
แม่นยาน้ำ
อืมเอาอันนั้นน้ำเอาตัวติดน้ำติดกับโตเด็กน้อย เอาติดหน้าผาก เป็นแผ่นฮะเด้ อืมมันจะเป็นเหนียวๆดอก อ่าน้องสิไปดิ้นน้ำได้นังนะฮะ น้องสิไปน้ำได้ฮะ
เอาเอายามาหาน้องพี่ลูกเอายามาหาน้องพี่
อันนั้นบ่นะ อันโหดพักแม่เจ้า
แม่น
อืม คือผักเจ้าคือเปื่อยว่าสะพล ผักในสวนน่ะคือเปื่อย
อันผักอันนั้นบ่
ประกาศบ่
ผักกาดบ่แม่นมันเปื่อยสนวนแบบว่าอันผักมันอยากแก่แล้วหั้นเดะช่วงอันฝนตกแหละ เราเอามาบงใหม่เด้เดี๋ยวนี้ก็เราหลีออกมันก็เริ่มขึ้น
อื มอืมอืมอืม
แบบว่าอันตัวที่ว่ามันมันตายหั้นเดะ
อืม
บัดแล้วยอดมันก็ขึ้นมาใหม่
อืม ยอมขึ้นมาใหม่
แม่น ขึ้นแล้วเราก็จีบมื้อคืนวานนี้
ข้อยเลยว่าเอ้าว่าอากาศสะฝนคือเปื่อยน่ะว่าย่างเลาะเบิ่งมื้อน่ะ
แบบว่าบงหั้นเดะบงแลอันใบที่ว่ามันอัน
อืม คล้ายๆบ้งกัดบ้งหยังเนาะ
แม่น
อืม
ฝนตกช่วงนั้นแหละฮากมันนอนอยู่สนืวนนอนบักยาวๆหนึ่งเดะ
อ ม อืมอยากได้เด้อยากได้
ไห้เมื่อกี้นี่เอากินนมก็บ่กิน
อืม
เฮ็ดจั่งใดก็บ่เฮ็ด
นมเจ้าก็ยังแห้งอยู่เด้อเนาะ
กับกินก็อิ่มอยู่เพิ่น
อืม
แต่ว่าคันเพิ่นสอหลายก็ กลางคืนน่ะ
อืม
บ่อยากมีกลางคืนน่ะกินดูหลายก็บ่อยากมี
ต้นไม้หยังล่ะนะ
เออเอามาแต่เรือนอันแม่เฒ่ายังบ่ได้เอามาปลูก
อืม
นี่แม่อันนี้มันเหี่ยวเลย
มันเหี่ยวเลย <laughs> เออ
โอ้ยบ่ได้ก็ขึ้น เอามาปลูกบ่ได้ก็ขึ้นอีก
งามเด้อเนาะ
อืม
ตัวนั้นเป็นเครือไปขึ้นนำต้นไม้นะข้อยว่างามงาม นี่อยู่เฮือนน้องสะโบนี่เห็นมันเวลาขัวงามงามเลย เขาเอิ้นต้นหยังว่ามันเป็นเครือแล้วมันใบใหญ่ๆเขียวๆหั้นนะ ต้นหยังก็
กล้วยน้ำบ่
บ่แม่นบ่แม่น ใบใบคล้ายๆแบบนี้แหละแต่ว่ามันใบใหญ่ใบแกะคือใบโพธิ์แหละ
อืม
อืม
อันนี้ก็อัน ป้าก็บอกให้ไปเอากกไม้กกดอกไม้แบบนี้แหละเป็นใบ
อืม
มาปลูก
เว้าได้ตัวนี้ก็ได้ยินเขาเว้าอันอยู่อันนั้นเนาะ ยินเขาออกข่าวนะคนไทยนะ
อืม
เอามาปลูกเลยกลายเป็นแสงก็มีได้ เออแต่ข้อยบ่ฮู้ว่ามันเป็นใบแบบใดข้อยก็บ่จื่อคือว่าใบเขียวๆใหญ่ๆนี่แหละ มันจักเป็นหยังอัน ต้นไม้ก็มีนั่นเดะ
มีเสื้อนะ
อืมมีเชื้อเดะ
บอกว่า ไม่ได้ละ
อ้าม่วนเด้ตีกลองบ่นะ
อืม
อือตีกลองแล้วให้เอื้อยฟังเลยค่ะ เออ บ่ได้เป็นคู่กัน
ไปเอาสีกัน
<laughs> ห่างกันจักปีก่อนได้น้องร่วมนี่
อัน ห้าปี
ห้าปี
แม่น
ห้าปีบ่เดี๋ยวนี้น่ะห้าหรือหก
สิเข้าหกประมาณนี้
เขียวอีบ่โดนบ่
หล่นละสองเหรียญนะ
โอ้
หล่นสองเหรียญ
หกปี มีหยังคือออกหลอแท้เนาะเด็กน้อยคุมื้อนี้
อัน
อันนี้ฮามา
อันนี้ก็ห้าห้าปีเก้าเดือน
อืม เอ้าสิเข้าเจ็ดแล้วซะเนาะ
แล้วเก้าเดือน
ถือว่าอันอันหกปีอันเจ็ดปีค่านี้ เนาะ ห้าปีเก้าเดือนใช่ไหมจะบอกเห็น
ห้า ห้าปีเก้าเดือน้
โอ ห้าปีกับเก้าเดือนโอ้ยยังบ่ฮอดหกปีซะเว้าซั่น
เคาะที่ลูกอย่าเคาะอย่าเคาะ
โอ้ <laughs> ละย้าน <laughs> พับตาขยิบขยิบขยิบอยู่ อ่ะน้องเอาได้ละน้องเอาได้ฮะเอาได้ไหม
ตึงตึงเพิ่นย่านให้ได้อันนี้ได้ยินเสียงเขาอาบน้ำคือกันคันแม่อันดึงคันเช้านี่ย่าน
เก็ดขนมบ่อืม อืมระวังเด้อ นั่งดินสิเด้อมันบ่ระวังเพิ่นสบายเบิ่น
อะไรอีก
ถ้าว่าขึ้นไปเทิงบ่ยันอันนั้นอย่าตกกิ่งลงมา
ตก เขาเราเคยอยู่เทิงหวัดเที่ยวผ่านมาแถวนี้
อืม
ก็เลยเอาลงมาอยู่ลุมซะ
<laughs> เย็นเด้มันมันบังเด้เนาะ
เอาลง
ลมเย็นสบาย
อย่าขึ้นห้อง เอาขึ้นอย่าขึ้นลง
ถ่านมันใช้สาสะพลนี่
อันนี้บ่อันอันนั้นเวลาอะไร
อืม อืมเราเอามาส่ง
เอาไปสอบแรก
โอ้
เอาน้ำเพิ่นเมื่อวานนี่ดิ
สี่สิบ ในหันบัดสามสิบห้าเด้อันเฮือนไม่เท่าคำนะ ตุไม่เท่าคำนะบ่อนเขาอีละไปเฮ็ดนะ
โอ้
อืม ก็ส่ำนี้แหละเห็นลูกเราหายอยู่แล้วอันลูกเราคนบ่เต็มปานใดหั้นนะแต่ก็ยังดีว่าได้ช่วยแม่เรา
อืม
อืม
พอได้ดังแหล้วอันนี้ก็ตลาดแล้วว่าแลกกระสอบว่ะ
อืม อืม
กระสอบตั้งแต่เพิ่นมาเฮ็ดเรือนที่พักไว้โอ้โอ้
เป็นจั่งใดสาวโมสาวพลมาได้บ่
ไอ้ไอ้ไอ้ มาแล้ว
อ่ะเมื่อวานนี้เพิ่นบ่ได้อยู่เรือนบ่เมื่อวาน
เห็นว่าเมื่อวานนี่ออกออกไป
ออกไปนอกอืม
แต่ว่าเพิ่นหากับเขามานี่บ่ได้จั่งใดก็บ่เห็นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้สู่เที่ยวทางนี้มันมีกระลุกนะเพิ่นก็เลยเที่ยวทางนั้น
อืม โอ้ไปซอดพุ้นบ่ได้ผ่านทางเจ้า
ก็เลยบ่รู้ว่าเพิ่นไปเพราะว่าอันนี้ก็บังเด้ซะป่ามันบังเด้แนมเองแนมบ่เห็นกัน
อืม <laughs> ก็เลยบ่เห็นหยังเออ
แม่นก็เลยบ่รู้เลยนะ
เออ เอ้าแม่นอีหลีบ่ซะอันได้ยินข่าวว่าอันอิหยังก็มีผู้ชายคนใดคนหนึ่งอันอยากได้เพิ่นไปเฮ็ดเมียน่ะ
ก็หาก็ได้ยินเมื่อวานนี่แหล้ว
อื
<laughs> ก็ได้ยินเมื่อวานนี่แหล้วว่า
ม คนอยู่บ้านโพนสิมนี้
แม่น
อืม
อยู่บ้านเพิ่นสิ ว่าได้ยินว่าคันคันอันชาวโมมักแล้วแม่เพิ่นน่ะสิมาขอมาแต่งเอาอันนี้นะ
โอ้ ผู้ชายบ่เป็นคนเว้าอันนี้
อืมได้ยินอันแม่มีแหละเว้า
โอ้
ก็เลยว่าโอ๊ยว่าทางนี้ก็ยังบ่ได้รู้หาก็มารู้เพราะว่าอยู่ใน <laughs> ลูกกระสอบเด้เมื่อวานนี้
<laughs> คันเอื้อยคันเอื้อยยังบ่รู้หยังเออ
แม่น อันลูกกระสอบอุ้มลูกพอดีสาวบุญว่าสาวฝน
อืม
ผู้บ่าวใหม่มาเลยเด้อเออว่ามันไผมาวะอันเพิ่น
มาดีโลบ่
บ่เพิ่นถ่ายคลิปมันเด้แหละได้ยินอัน
เออ
แม่มีเว้ากันว่าผู้บ่าวสาวโมคนใหม่หั้นนะ
เออๆๆ
แบบว่ามักมักสาวโมว่าซี้นะ
มักได้มาเบิ่งเรือนเบิ่งหยังจั่งซี้บ่
แม่น
เออ
แต่ว่า <laughs> ผู้บ่าวใหม่มาแล้วได้เอ้าผู้บ่าวมาแต่ไสอีกเพิ่นนี่ก็ซอกหาในไสผู้บ่าว
<laughs> คือสลีแฮงแท้นี่
แล้วเลาว่าบ่
โอ้ยเนาะเออ
ว่าอันมื้อนั้นหั้นเห็นมาลิ้นว่ะ
อืม
มาลิ้นแล้วได้ยินอันแม่เพิ่นเว้าคันมักคันฮักแล้วสิมาเฮ็ดฮีตเฮ็ดคองให้หั้นนะ
อืม
อันนี้ก็บ่เคยเห็นดอกอันนี้
จักว่าผู้ใหญ่เฮ็ดอันน่ะที่เว้าป้องใส่กันจั่งซี้บ่จัก
จักแหละ
อืม อันว่าอันแม่ผู้ชายน่ะมานี้แม่นบ่อะจ๊ะเอ๋
บ่แม่แม่ผู้ชายบ่ได้มาแต่ว่า
อืม
รู้จักกันบ่
อืมรู้จักกันกับแม่แม่อันสามีนี้
รู้ แม่น
เออ ก็เลยนั่ง
สาวโมก็สิรู้จักกันคือกันหั้นแหละ
เออเอออ้าตุจ่าเอาหยังเด
อืมตุจา โอ้
นี่
ย
เอานมบ่ลูกเอาบ่นม เอาบ่
โอ้ย
เอากินนมหั้นแหล้วเนาะ <laughs>
ให้
เออ
บอกแล้ว
ขี้มูกป้าเถอะ
ต้องเสียงดังเลย
เออเสียงดังเลยเออ
ยาน่ะบ่ได้ขาดได้สำนวนเอ้ยให้กิน
กินได้ได้สาวผลนั้นบ่อยากดีเด้กินยานิดหน่อย
สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงแล้วก็ให้กินสี่ชั่วโมงให้กิน
อืม
เจ็บไปดื้อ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 
มีกำหนดได้หน่อยส่ำนี้
แม่น
ไปดื้อไปดื้อไปดื้อ
ข้อยน่ะส่วนมากนี่ถ้าว่าลูกบ่สบายนี่ต้องอันนั้นเช็ดถูถูขึ้นเด้อถูขึ้นไปเปิดรูขุมขนหั้นนะเพราะว่ามันเซาไวถูเอาโลด
โอ๊ยตาย คันกลางคืนน่ะคิงร้อนร้อนกลางคืนน่ะ
อืมอืมๆ
คิงร้อนแล้วก็ไอไอเป็นตาเจ็บคอเลยเดะ
อืม
กลางวันมื้อเช้านี่ก็คิงร้อนหาก็เย็นคันอันเบิดฤทธิ์ยาแล้วก็ร้อนแบบว่าเราเอายาให้กิน
อืม
แล้วก็เย็นแบบนี้นะ
เอาผัวเจ้าได้สาอยู่นี่ล่ะบ่
มื้อนี้บ่เออเพิ่นออกเมื่อเพิ่นกำลังออกมาว่าเห็นโทรหาเพิ่นอยู่
อ่าเราก็บ่ได้ไปการงานการก็อยู่ไกลเนาะอยู่แถวใกล้ดีแล้ว
มื้อนี้เพิ่นพัก
เป็นนี่เป็นหันก็อืม
หัวหน้าว่าพักมื้อหนึ่งว่ะ
อืม
เดี๋ยวแต่ละมื้อก็โอ้ฮอดแปดโมงแปดโมงปลายเออมื้อก่อนก็จนฮอดสิบเอ็ดโมง
อืม ป๊าสิบเอ็ดโมงคืนพู้น
อืมโอ้
ก็คือสิได้เงินแหล้วเนาะเฮ็ดงานเหมา
เออก็ เพิ่นก็ฟังเบิ่งนี่แหละเพราะว่าอันนี้ก็หากะ
มันก็เฮ็ด
หากะเฮ็ด
อืมยังบ่ได้เดือนหนึ่งซ้ำ
ยัง
อืมอืม
หากะเฮ็ดโอ้เพิ่นว่าช่วงมีเวียกก็อยากเฮ็ดจักหน่อยเพิ่นสิได้เมือบ้าน
อืมบ้านเราหั้นบ่
แม่น
โอ้เมื่อยังเมื่อเยี่ยมพ่อแม่
แม่นมาเยี่ยมพ่อแม่มาเบิ่งหลานแหน่
อืม บ้านใดก็บ้านเราจะเว้าอยู่
หลาน บ้านภูโฮม
ฮะ
บ้านภูโฮม
ภูฮอม
แม่น
ขึ้นทางใดวะ
อันพู้นทางไปทางครัวเซบั้งไฟก็ได้
โอ้พู้ขึ้นทางพู้
แม่น
ไกลเติบเลยเนาะ
แม่น
อืม
หลานหลานก็ส่ำแอดดี้แหละผู้ชายลุกไหมลูกอยากเข้าโรงเรียนอันนั้นก็
อืม อืม
อันนั้นก็ลูกกำพร้าบ่ได้มีพ่อมีแม่อยู่นำแม่เฒ่าอยู่นำย่า
อืมเจ้าก็เมื่อเยี่ยมดูอยู่บ่
กับเมื่ออยู่ช่วงถือผ้าอันนี้อ่อนๆก็เมื่ออยู่
อืม
เมื่อผัดอันฝนตกผัดได้แบกรถข้าม <laughs> ป้าน้ำอันแบบน้ำห้วยแบบครัวจมหั้นเดะสะนวน
โอ้ เซบ่ แบบใดเดข้อยคือบ่เคยผ่านแท้
โอ๊ยครัวอันแบบว่าครัวต่ำๆแล้วมันมีห้วยผ่านเวลายามฝนตกแล้วมันสิผ่านทาง
เว้าแล้วก็บ่ได้แม่นภาคเซติเจ้าเว้านี่ฮะหรือว่า
ก็ ก็บ่แม่นเซอันนั้น
แถวห้วยแถวนี้บ่จักอันนี้
แม่นห้วย
เอ้าอิหยังน่ะโอ้ได้ขนม
เฮ็ดจัก
โอ้ยคนละห่อไผซื้อมาให้นี่
พ่อ
พ่อโอ้พ่อมาเลยโอ้นั่นแหละเนาะมีพ่อก็ได้กินขนมอืมๆแล้วก็ยังซื้อมาให้ต้อนลูกแล้ว
อืม กินบ่
จากอันฮักแพงลูกนี่แหละส่ำนี้แหละเออจากซื้อมาต้อนมาฝากลูก
เผ็ดบ่จักล่ะซีมเบิ่งดู เผ็ดบ่จักพอกับ
อืมบ่บ่เผ็ดปานใดดอกตัวนี้เผ็ดบ่เอื้อย
เผ็ดบ่บ่เผ็ดอ้าลูก
อ่าบ่เผ็ดกินได้มันเปื่อยดอกอมแล้วก็เปื่อย
เนี่ยมือเอื้อยพู้น กินค่ะขนมอันนี้ก็กิน
อืม
ฐาน
โอ้ยเนาะ จักสิว่าจั่งใดคืออั่น
<laughs> เต้นน้ำกินเลยเต้นดึงดึงดึง
แม่เรานี่ เราว่าอยากให้เน้นเอาผู้ที่สิมาใบมาขอเด้เราว่าข้อยเห็นคลิปเขาว่าเขาสิมาใบมาขอเราว่า เฮาไปหาเลาเด้อมื้อนี้นะไปเอาของกินของอยู่ไปให้เลา
อืม อืม
เราว่าโอ๊ยสะนวนเลยเราว่าถ้าย่ำได้เราว่าเราคุยหลังคลิปแล้ว ถ้าย่ำได้นี่อยากให้เอาผู้นั้นแหล้วเราว่าผู้ที่เขาสิมาใบมาขอหั้นแหล้วเราว่า
<laughs>
<laughs> โอ้ยจักเขาพูดดินพูดดีแม่ตู้เอ้ยว่า เอาจั่งใดแม่ตู้อันชาวโมก็ว่าเราไล่ได้ว่ะ นั่นแหละเราว่า
ก็ฟังเบิ่งไปนี่แหละ
อืม
แล้วแต่เพิ่นสิตัดสินใจ
แม่นแม่นขึ้นอยู่กับการมักคือว่าแหละคันมักไผก็แม่นผู้นั้นแหละ
แม่น สาวนวลก็ลองไปถามเบิ่งเห็นว่ามื้อนี้มานำกันเดะ
เอ้าแม่นบ่
แม่น
มามาโดนแล้ว
ก็บ่รู้เดะสาวนวล
อืม
<laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เที่ยวทางนี้ทางสาวฝนก็อยู่แต่ในเรือนอันนี้ก็สอหั้นนะ
อืมๆ แล้วเจ้ารู้นำไผซะ
เมื่อกี้เพิ่นย่างมา
อื
ย่างมาทางนี้ก็เอาอั่นเพิ่นนี่แหละให้เพิ่นมาอื้อหือนะโอ้มาหยังเด้
ม
ทางนี้ว่าอ้าวเป็นไผมาเป็นไผมาแอดดี้ว่าไปส่องเบิ่งโอ้ยเอื้อยโมว่ะโอ้เอื้อยโมว่ะ <laughs>
<laughs> เอื้อยโมว่าซั่นล่ะว่าสาวโมฮะ
สาวโม
สาวโมแหละเป็นน้องแม่เจ้า
แต่ลุงเพิ่นเอิ้นเอื้อยโม แล้วบัดนี้ อั่นเราสิมาครอบเจ้าว่ะ
อืม
ครอบอิสังวะ
เออ
ผู้บ่าวเราสิมานอนอยู่เรือน อ้าวว่ะ มานอนอยู่เรือนปรึกษากับป้าแล้วบ่เว้ากับป้าแล้วบ่วะ
อืม
บ่
อืม
บ่ แล้วว่าว่า อืม บอกทางสาวหล้าอิหยังแล้วบ่วะเปิดโตแล้วบ่ <laughs> ทางนี้
<laughs> เออ
บ่โทรศัพท์เราอั่น เราบ่ได้ใช้ว่ะ
เรานั่นโทรบ่ได้ดอกสาวฝนเอ้ยถ้าว่าโทรให้เรามาน่ะแม่สาวโมน่ะ <coughs> อันผัวสาวโมบล็อกเราแล้วเราเว้าน่ะ โทรบ่ได้เราว่าเราเว้าเมื่อกี้นี้พร้อมค่อยเข้าไปน่ะ
อืม บอกคือกันบ่
บล็อกคือกัน
อืมคือกันจ้ะ
ถ้านับแต่เอื้อยน้องผู้ใดสาวโมรู้จักแล้วบล็อกถิ้มเบิด สาวโมเว้าน่ะคือของข้อยน่ะเราไปเปิดแล้วว่าแม่นบ่ข้อยว่าแม่นนำกันบ่วะ
อื
<laughs> ข้อยเว้าซ้อเราเออแล้ว
ม เออ ของเจ้าเปิดแล้วบ่สะนวน
เปิดแล้วเพิ่นเปิดข้อยละว่าเอ้าจะคิดจั่งใดเจ้าอั่น จึงมาเปิดเอ้ยเราเห็นคลิปเจ้าเพิ่นน่ะเออดีแล้วตัวเองว่ะเออดีแล้วคิดได้
อืม อืม <laughs>
ถ้าข้อยบ่ออกมาเว้าในคลิปก็คือสิบ่เปิดเนาะว่ะเออเจ้าบ่เข้าไปตรวจไปเช็กจั่งดีว่ะ อืม
มาแล้วบัดนี้อันน่ะเออว่ะ สิเอาอีหลีล่ะบ่วะสิเอากันอีหลีบ่อืม
เจ้าถามให้ทางสาวโมเองบ่
<laughs> ถามสะโมเมื่อกี้นี่แหละเมื่อกี้นี่
โอ้ว่ายังบ่ได้ถามอันผัวเพิ่นน่ะ
แม่นแล้วบอกว่าโมว่ะอัน พามันมาพี่ดูว่ะสิถามว่าซี้นะ
อืมๆ
อั่น เจ้าย่างไปหามันโลดว่ะ
อืม
นี่ก็เออ ทางนี้ก็ว่าเออ <laughs> ยังบ่ได้
นี่ย่างไปเนาะ ไปบ่
ยังบ่ได้ไป
ไปถามเบิ่งบ่
ตอนนี้ก็เพิ่นมี อั่น เพิ่นไปถ่ายคลิปแล้วบ่นี่นะ
เออจังยะจังหน่อยจังย่างไป ถามเบิ่งเป็นอะไร เอาแท้บ่เป็นหลักเป็นแดนแหน่เจ้าก็เป็นผู้ใหญ่เจ้าก็เว้าก่อน
แล้วเว้าว่า แล้วเว้ากับเพิ่นว่า อั่น
โจะๆๆๆ
บอก บอกพ่อแม่เขาแล้วบ่ว่าเรื่องแบบว่ามาเฮ็ดฮีตเฮ็ดคอง
อืม อืม
น้องโมแล้วว่า มันบ่ได้อยู่กับพ่อกับแม่อยู่ผู้เดียว
อืมจะเฮ็ดจั่งใดบัดนี้อยู่คนเดียวเลย เป็นหลักผู้เดียวเว้าเอาเอง หาเงินหาคำได้แต่จั่งมาใบ้มาขอเด้อว่าแนวใด
หาเงินหา อั่น ก็พู้นแหละ ถาม ต้องถามเพิ่นโดยตรงพู้นแหล้วบัดนี้
อืมอือๆๆเพิ่นพากันมาแล้วเนาะ
สงสัยหรือว่า หรือว่าได้ยินแบบว่า
อืม
อั่น ทางสาวโมมีผู้บ่าวใหม่บ่แล้วมาบ่ซั้นวะ
เออจะว่าแม่นจ้ะเนาะอย่าเห็นในคลิปเนาะ
แม่น
เออ
ย้านว่าโอ้ เอาแท้ใดนี่ คันบ่เอานี่เขาสิเอาอีหลี
เออ <laughs> ตัวนี้มีส่วนตัวนี้มีส่วน โอ้ยข้อยยังเว้าหยอกสาวโมอยู่ป๊าดสาวโมตัวเองว่า เจ้าคือมาเสน่ห์แรงแท้ว่ะเพิ่นก็หัวแหละเพิ่นเออเพิ่นเขินแหล้วมื้อน่ะเออเราก็ยอมรับตัวเองว่า
โอ๊ยโอ๊ย
มาเปิดโตเถอะว่ะอืมเพิ่นก็อยากเห็นหน้าเห็นหนวดได้เฮ้ยว่ะแต่ว่านั่นกับเสียหญ้าเสียตองให้มันเป็นมาก็ได้ว่ะเพิ่นก็ว่ามัน
ทางนี้ก็ บ่ได้เห็นเพิ่น
เราบ่อยากมาเพิ่น
อ้อๆอันนี้เอานะ
เบิ่งเอานมให้บักหละก่อนเด้ออืมบ่บ่อ่ะเอาล่ะอะ
ทุจ้าแหน่ลูก
นมมาฝากเด้อ
เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไร
เฮ็ดอะไรสุจ้า
ทุจ้าได้ไหม
แล้วขนมติดมือแล้ว
ขอบใจเด้อ
อ่ะเนาะอ่ะดูดกินตูดตูดตูดดูดเป็นนะบ่
ดูดเป็นเลยได้
อืมกินอย่างเดียวโอ้อ่าเตอ
นางแหงอันนี้บ่เว้ากินบ่มีตุ้ยจักเทื่อ
น้องบ่จ้อยเอิ้นเอื้อยบ่จ้อยเนาะ
แม่น
คือแห้งแท้ล่ะฮะมายามใดก็คือเก่าอันนี้อ่า
นี่ๆๆๆของข้อยเพิ่นว่าของข้อยอ้าว
เออเราจักได้ว่าของเราน่ะเอาให้น้องให้น้องน้องสิให้นะเอาแกะเอาแกะเอาเจ้าแกะเอาแบ่งกัน
ๆให้น้องจับแหน่ ให้น้องจับซื่อๆอะ
อืมจักได้ว่าของเราให้เราดิ
โอ๊ยเจ้าสิกินเลยซะบ่
<laughs> บ่คือไผเพิ่นนี่เออบ่ได้คือไผจั่งใดพ่อเออได้แนวพ่อจ้อยน้อยๆ
น้อยคือเยวอยู่อะ
เออได้แนวพ่อ เป็นแนวหญ้าบ่จักหญ้าก็จ้อยบ่จักบ่
โอ้หญ้ากระตุ้ยอยู่ได้หญ้า
เอ้าบ่อืม
หญ้ากระตุ้ย
จักคะแนวปู
นี่เด้นี่แนวหญ้าเด้นี่
บ่
<laughs> แนวหญ้าแนวไม่เฒ่าแล้วเด้นี่กระตุ้ยคือกัน
เออ ไปซุยบ่มันยังปานบ่ในแขนเพิ่นน่ะคือได้จุดแท้
โอ้ยอันนี้เนี่ยอันยุงกินหมดกัดแล้วก็เป็นจุดจังซี่เลยได้ใช่ไหมื
อ มอืม
อันนี้นะห้อยลายสักลายเฮาอันนี้ค่ะ
เอ้าคือว่าจั่งซั้น
เอ้านี่เนี่ยมันเป็นน้ำหมึกอยู่ได้เป็นแต่เกิดได้ชะนวนเลยเป็นน้ำหมึกแท้ๆนี่ฮะอันนี้
เคยสักลายตะกี้บ่
เนี่ย
อืม
หลังนี่ก็ยังลุกในหลังมันจะเห็นแล้วบ่ชะนวน
อืม ผู้น้อยข้อยน่ะจักความมันเว้าเองโลดเฮาเฮาท้วงเนาะโอ้
นะ ลุกมาลึกๆนึงเด้อ
คล้ายๆอันว่ากระดูกสันดังบั้มเนาะ
เอาตอนอันมาแต่โรงหมอเบิ่งเนาะปีนอาบน้ำให้เพิ่น
อืม เออ
อ้าวว่าหลังนี่ไปถึกหยังคือลุกแท้ว่ะ
เออ
อืมบ่เจ็บบ่มันใหญ่มากคือมื้อนี้ค่ะคันเห็นเบิ่งข้างๆนี่
บ่เป็นหยังเป็นมาแต่เกิดเดะ
อืม
อืมอะไรหาท้วงเนาะเด็กน้อยผู้ดีมันเรียนเว้าได้ปีสองปีนะ
แล้วใครลงเลย
มันหยังอีหล่านี่มันเป็นแป้วหยังอันนี้เฮ็ดมาแยะอยู่คืออันปากสะบือเฮานี่นะ
อืม
เฮาเลยท้วงอยู่ในใต้นมนี่ตีนนมนี่
อืม
อันนี้แล้วมันว่ามันบอกอันนี้แล้วมันว่าตั้งแต่ทหารสงครามปฏิการตะกี้มันว่า
ให้น้องดู อืม
เออเว้าสิได้เว้าเองได้
อืม
แล้วอันถูกยิงทีแรกน่ะมันว่าถูกยิงบ่นี่นะถูกยิงแล้วบ่ตายมันว่าบ่ตายแล้วเพิ่นนั่นเอามีดมาแทงอีกอยู่ในนี้นะอ่ะหมนาวดุกได้ยินได้ก็ได้
อืม อืม อืมเดี๋ยวเอา
เออแล้วถามเพิ่นว่าเอ้าอยู่ไสได้ล่ะโอ้ยอยู่ป่าว่ะเขาฆ่าเขายิงอยู่ป่าว่ะ
อืม
แต่ก็เว้าไปดินภาษามันได้บัดนี้มันก็แล่นไปแล้วบัดนี้เออเออตัวเองว่ะ
แม่น แม่นบางทีเด็กน้อยก็
จื้อนะเว้าจื้ออืมว่านี่แล้วมันว่าถูกปืนมันว่าปืนยิงเนี่ยเฮาแหละบ่ตายว่าข้อยบ่ตายเพิ่นว่าบ่ตายแล้วบัดนี้น่ะเพิ่นน่ะเอาเอาเอามีดมาซ้ำอีก
จื่อจื่อซะ อืม
บนหอยปืนน่ะมาซ้ำอีกแทงอีกว่ะก็เลยเป็นแป้วเพิ่นว่า
อืม
เว้าสิ
<laughs>
<laughs> โอ้ยตัวเองว่ะเออ
นี่ๆให้น้องให้น้องดูดเบิ่งแหน่จักบาท
นี่คือกันได้อถ้าจำได้ฮะ
ให้น้องดูดให้แหน่จักบาท
คือเพิ่นเว้าหั่นแหละเอ้าเอ้าแซ่บบ่
เบิ่งให้น้องดูดแหน่
หั่น
โอ้ยโห
โอ้ย
เอาโอ้ยน้องสิดูดขึ้นแล้วบัดนี้น้อยเดียวนะ
บ่ให้เนาะเพิ่นก็เฮ็ดติตีนแหยดๆซื่อๆนี่เอ้ยอืม
เห็นซ้ำบัดนี้
อืม <laughs> อ่า
ฮักก็อยู่
ๆใครดอกบ่ให้บ่ฮ้อง
เว้น โอ้ยไห้
สบายแบบหนึ่ง
ไห้ในสำนวนเมื่อกี้นี่จนบ่จักแนวสิเอา
บ่เออ
เออเอากินนมก็บ่กิน
ใครอยู่ให้เป็นช่วง
หาก็มาอยู่นี่แหละ
ให้ อืมอืม
เอื้อยมาแล้วอยู่นี่ค่ะตะกี้เอื้อยไปหลิ้น
<laughs>
เอ้ย
เอื้อยมาได้อยู่นำเอื้อยติบ่ได้เว้าได้ว่าเนาะนะ
อืมพอได้เล่นนำ
โอ้มากระตอกเจ้าเป็นดอกได้ได้เนาะ
แม่นเป็นแล้ว
โอ้เดียวไป จนท่วมหลังคาห้องน้ำสูงคักอะดีเนาะ
แม่น
อืม
งามเด้ไผก็ว่าอู้คือมา
อืม
มันก็พัง
กกสลีหยังคือสูงแท้
มันคือคือเหิงเนี่ยสะพลจักเดือนก็จะปลูกมานี่
ป๊าตั้งแต่มาอยู่ใหม่ๆแม่นห้าเดือนหกเดือนแล้วบ่
อืมจนลืมข่าว เนาะยืมมาดีซะ
สี่มือปัว
อืมอืมอืมสี่มื้อเอ้าเห็นคัก
สี่มื้อ
ไวดีซะ เออๆ
ก็บ่เคยกินจักเทื่อเดะกินลอง
อ่ะ บ่เคยกินบ่ มีแต่เฮ็ดข้อยเห็นนั่นเขาเฮ็ดอันนี้ซังก็คั่วกินแล้วก็เฮ็ดแบบว่าเวลาเรามีเสียเคราะห์เสียเข็ญ
อืมข้าวตอกแตก
เนาะ อ่าข้าวตอกแตะไปอบไว้ก็แตกตุบตับตุบตับ
เอาไปหัวแบบก็อยาก
ว้าเด้ออะสองอะสาม โอ้ยจับดีๆเด้อแต่ย้านเขาเนาะเขาขี่รถน่ะ
แต่ย้านได้ครับ แต่ย้านได้ขับรถเบิ่งให้กับ เออเบิ่งให้ก็บิดบาดเดียวก็ย้าน
อือ เขาบ่อันนั้นได้บ่จับเออถ้าจับซ้ายเพิ่นใครอยู่เวลาหงายเงิบตกขุม
ย้านแบบว่าอันผู้ทางหลังแบบบ่ได้คิดว่าผู้ขับน่ะสิเฮ็ดจั่งใดหั้นนะ
อืม โอ้สำคัญเด้อกับนั่งเปียงบ่ายหนึ่งเห็นบ่อันบ้านข้อยอันผู้เขาเสียอยู่บ้านพีนหนึ่งอะ อ้ายเป็นคนขับเนาะมาเฮ็ดนั่งแบบเฉยๆบ่ได้จับได้หยังนะนั่งเปียงบ่ายนุ่งสิ้นไปโรงเรียน บัดมันโหลดขุมลงปลุบลงไปหัวฟาดฟืดตายคาที่
อืม
มึงแน่มันบ่พอสิตายบ่ตายนี่แหละโดดเด่นไวเนาะ
อืม
เอ้อมันลงไปมันก็จังสิไปแบบไรแล้ว หัวแตกตายคาที่
อืมนั่นแหละ
อืม ถนนบัดถนนยางบัดนี่
ทางอันนี้ก็ ทางก็ทางยากยากทางอันนี้นะ
ถ้าถนนแบบนี้ก็ห่วยแข้งขากลุยหั้นแหละ
มันก็ลุยก็ถลอกปอกเปิกคือกันนะ
ถ้าบ่นั่นก็ได้ เออสำหรับพี่แหล้ว
ดิ
อืมอืมอืม
ดิไล่งัวแหน่ลูก
โอ้งัวมากินเนี่ยล่ะเอ้ย เอาจังใดก็พุ่นละพี่พี่น้องเอ้ยสิไปหาทางสาวโม ถ้าผลว่าผัวเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็สิอันนั้นให้เฮาถามอยู่บ่
อืมถามลองเบิ่งนี่แหละ
<laughs> บ่ <laughs> ไปเบิ่งบ่เจ้าก็ได้
จักหน่อยให้เพิ่นเมือเบิดก่อนจั่งสิ
เออเนาะจังหน่อยจังเข้าไปดิดนำเรา อืมเอาเพื่อนพี่น้องเอ้ยจังใดคลิปนี้ก็ทางสนองก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเนาะ อ่ะสบายดีชาวพล
สบายด
โดี ยอ่ะสบายดีคนงาม
สบายดี ตุจ้า
โดยอ่ะยายด
สบายดี
ี
ตบมือแหน่ตบมือแหน่ ตบมือแหน่
<laughs> อ่า อ่ะพี่น้องเอ้ยมานี่ก็มาโอมาลมมาดิดน้ำสาวพลเพิ่นเพื่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะก็เลยโอ้ลมถามไทยเนาะทางสาวโมเพิ่นว่าสาวพลว่าผัวเพิ่นมาแล้วมื้อนี้เนาะ อ่ะจังไรคลิปนี้พี่น้องทางสนองกาสิได้ขอจบคลิปก่อนเนาะ ไปพบไปพอสนองคลิปหน้าอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี